อ๋อตัวนี้ครับเรียกว่า พันธุ์บงหวานนะครับหรือว่าบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับก็คือ คุณสมบัติพิเศษของหน่อไม้ชนิดนี้ก็คือ สามารถกินสดๆได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปต้มน้ำทิ้งนะครับเพราะว่าเขาไม่ มีกรดยูริกแล้วก็ไซยาไนด์มีมีน้อยมากนะครับซึ่งก็ไม่มีผลต่อร่างกาย ที่คิดจะปลูกก็เพราะว่า เป็น ไผ่ที่ แปลกนะครับคือเขาเขามีจุดเด่นที่ แถวนี้นะครับคิดว่ายังไม่มีใครปลูกนะครับก็เลย ทดลองปลูก ตอนแรกก็ปลูก ทดลองแค่สิบต้นนะครับเลยก็ ปีแรก ปลูกหนึ่งปีก็สามารถ สับหน่อกินได้ก็เลย เออรสชาติดีก็เลยขยายขยายตอนนี้ก็ประมาณร้อยกว่ากอนะครับยอดจองยอดสั่งตอนนี้ก็ไม่ไม่พอนะครับ <laughs> ไม่เพียงพอสำหรับลูกค้านะครับ ช่องทางการจำหน่ายก็มีทั้งหน้าสวนนะครับก็คือ คนแถวบ้านแล้วก็ ในทางโซเชียลนะครับ ทาง เฟซบุ๊กหรือแล้วก็เพจด้วยนะครับก็มีนะครับต้นพันธุ์นี่ต้นต้นละร้อยนะครับเงาละร้อยส่วนหน่อก็ ตอนนี้ก็ขายกิโลละหกสิบบาทนะครับก็ขายโลหกสิบบาทตลอดปีนะครับ แล้วคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือก็สามารถออก นอกฤดูด้วยนะครับ ทั้งในแล้วก็นอก ถ้าช่วงหน่อไม้หน่อไม้บ้านหน่อไม้ป่าเขาเยอะนะช่วง ฝนชุกๆก็เราก็เราก็ไม่สับเราก็ไว้ลำนะครับไว้ลำ แล้วก็ เพื่อที่จะทำนอกฤดูพักกอเพื่อจะทำนอกฤดู